ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะครับพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องสมายบุฟเฟ่นะครับวันนี้ฮะผมก็มาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะครับโอเคนะครับวันนี้ฮะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับนะครับ สาระสำคัญในเล่มทะเบียนรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับที่เราพบเจอกันในทุกๆวันเนี่ยว่าด้านในเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับวันนี้ก็จะมานะครับบอกข้อมูลรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันเนาะเอาแบบไปแบบกระชับกระชับรวดเร็วเลยนะตามสไตล์ของช่องผมอย่าลืมนะครับช่องนี้มี แฟนเพจแล้วนะครับชื่อเดียวกับชื่อช่องของ YouTube เลยนะครับเพื่อท่านใดเนี่ยนะครับที่สงสัยหรือมีปัญหาติดขัดด้านงานทะเบียนหรืออะไรเนี่ยก็ได้ทักไปปรึกษาหารือกันแล้วกันได้นะครับแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรก็ได้นะครับทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกันโอเคนะครับเข้าเรื่องนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ หลักๆนะครับจะมีอยู่2สีที่พบเจอในชีวิตประจำวันนะครับผม จะมาพูดถึง2สีนี้แล้วกันนะครับคือรถยนต์นะครับสีน้ำเงินนะครับรถจักรยานยนต์ นะครับ สีเขียวนะครับลืมไปวันนี้ครับมาใช้สตูดิโอในรถอีกเช่นเคยครับมันง่ายสะดวกแล้วก็เก็บเสียงได้ดีนะครับโอเคประมาณนั้นโอเค มานะครับ รถนะครับที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ17ประเภทนะครับเรียกว่ารอยอแล้วกัน17รอยอนะครับที่พบเจอบ่อยๆนะครับมีอยู่4รอยอนะครับรอยอที่1นะครับรถเก๋งรอยอที่2รถตู้คือรถที่นั่งเกิน7คนนะครับ8 9 10ขึ้นไปเนี่ยนั่งได้10ที่นั่งเนี่ยก็คือรถตู้นะครับ แล้วก็รอยอ3รถกระบะบรรทุกนะครับกระบะบรรทุกก็คือแคปและตอนเดียวนะฮะถ้าเป็น4ประตูปุ๊บจะจัดอยู่ในหมวดรถเก๋งก็คือรอยอที่1และรอยอ12คือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับได้นะครับ ทีนี้นะครับสาระสำคัญมันผมจะขึ้นเป็นรูปภาพขึ้นมานะเพื่อนๆดูตามนะครับผมจะขึ้นเป็นรูปภาพ pop-up ขึ้นมาในแต่ละหน้าของเล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียนเนี่ยนะครับมันก็จะมีนะครับอย่างที่บอกไปรถยนต์สีเงินรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสีเขียวนะครับเล่มก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ การเย็บการอะไรเนี่ยนะครับก็ไม่ชำรุดฉีกขาดนะครับ อันนี้พูดถึงเล่มที่แท้ๆนะ มันจะมีนะครับบางประเภทที่นำเล่มมาประกบประกบกันเพื่อขายนะครับอันนี้มันก็เคยมีอยู่นะครับแล้วก็ในหน้าแต่ละหน้าเนี่ยมันจะมีลายน้ำของกรมการขนส่งดูนะครับเพื่อนๆดูตามนะครับก็ ถ้ามีเล่มที่บ้านก็ดูตามนะครับบางเล่มที่ว่าเป็นเล่มปลอมเนี่ยนะครับหนึ่งแหละเย็บไม่ดีฟอนต์หนังสือไม่เหมือนนะครับลายน้ำแบบแทบจะเจือจางอันนั้นก็มีนะครับเคยมีนะเป็นเล่มปลอมโอเคดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับหน้าแรกนะครับหน้าแรกเนี่ยในเล่มทะเบียนนะครับอันนี้ก็คือพูดเลยนะครับเหมือนกันนะรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะครับมีหลักการคล้ายคลึงกันในการดูคล้ายกันเลยนะครับ หน้าแรกครับก็จะมี ช่องครับที่ระบุเลขทะเบียนนะครับกับจังหวัดนะครับที่รถคันนั้นใช้อยู่นะครับแล้วก็ลักษณะรถบรรทัดแรกเลยเห็นไหมรถที่นั่งส่วนบุคคลอย่างนี้ในมือผมเนี่ยรถที่นั่งเกินบุคคลไม่เกิน7คนคือรถเก๋งนั่นแหละต่อมาก็เป็นบรรทัดของเลขทะเบียนนะครับ มันจะมีอยู่4บรรทัดนะครับกรณีเราแจ้งย้ายเราก็จะมาเขาก็จะมาบันทึกบรรทัดใหม่จนครบ4ครั้งนะฮะตามหน้าทะเบียนที่ผมให้ดูเห็นไหมพอครบ4ครั้งปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะออกเล่มใหม่ให้ แทนรายการเต็มก็คือเล่มเก่าแม่งเต็มและเขาก็จะออกเล่มใหม่ให้ไอ้เล่มเก่าเลยเนี่ยก็ ไอ้นี่ไปนะครับคืนเข้าไปอะไรประมาณนี้หลักๆประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมีพวกรหัสพวกอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะเอาที่พอควรรู้แล้วกันต่อมานะครับพลิกเปิดมาเลยครับหน้า2และหน้า3เนี่ยจะเป็นข้อมูลนะครับการใช้รถใช้เลขทะเบียนใช้เล่มอะไรพวกนี้แหละนะครับเป็นการโอนการอะไรเนี่ยถ้าสงสัยเนี่ยมานั่งอ่านตรงนี้ผมว่าน่าจะพอเข้าใจเลยทีเดียวเชียวแหละในการแบบ จะโอนรถหรือจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็มีบอกไว้ให้เสร็จสับนะครับอ่ะ อันนี้ไม่เป็นไรเปิดไปอีกหน้านี้นะฮะสำคัญมากนะครับหน้าเจ้าของคนแรกนะครับเจ้าของคนแรกนะหน้า4กับหน้า5เนี่ยแหละนะครับก็คือนะครับ ดูตามรูปนะ ผมจะแบ่งเป็น2ช่วงนะหน้า4ปุ๊บมันจะคือท่อนบนนะครับ ท่อนบนเนี่ยคือข้อมูลรถนะครับท่อนล่างเนี่ยคือข้อมูลเจ้าของรถให้นึกง่ายๆนะครับดูตามนะครับหน้า4นะฮะวันที่จดทะเบียนนะครับ ผมจะไล่จากขวาไปซ้ายซ้ายไปขวานะแล้วจากบนลงล่างนะครับพอนึกออกเนาะเห็นไหมวันที่จดทะเบียนนะครับเราก็ดูตามนี้แหละเวลารถจะตรวจสภาพหรือไม่ได้ตรวจสภาพเนี่ย เขาจะยึดตามนี้เป็นหลักนะครับ อย่างเช่นรถยนต์เนี่ยต้องตรวจสภาพปีที่เท่าไหร่นะปีที่7ใช่ปะ ปีที่8อ่ะ7ถึง8อ่ะ7ไป8อ่ะนะครับรถมอเตอร์ไซค์ต้องตรวจสภาพปีที่5ไป6อะไรประมาณนี้นะครับก็นับจากพศตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะแทรกคลิปหนึ่งนะครับ เวลานะครับไปดูรถเต็นท์รถมือสองหรือรถที่จัดไฟแนนซ์น่ะ มันจะมีเพื่อนๆดูตามนะวันจดทะเบียนนะครับ ก็คือมีปีเดือนพศเห็นไหมนะครับกับรุ่นปีคศรุ่นปีคศเพื่อนๆดูตามรูปนะมันอยู่ด้านขวานะครับ ด้านขวาลงมาประมาณ1บรรทัดเห็นไหม ไอ้ตรงนี้แหละนะฮะที่นะครับเรามักจะสับสนว่าควรดูอะไรดีผมบอกได้เลยฮะ เราควรดูรุ่นปีคศเพราะว่าปีคศนั้นน่ะมันจะบ่งบอกถึงปีผลิตนะครับ มันจะบางรุ่นน่ะมันจะไม่ตรงกับวันจดทะเบียนหรอกแต่โอเคส่วนใหญ่จะตรงจะใกล้เคียงกันอย่างเช่น52กับ52หมดเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับมันมีรถ หรูหรือรถอะไรบางประเภทอ่ะที่เขาชอบลากจดทะเบียน อย่างเช่นออกมาปี 2017 แต่ลากจดนู่นอีก2ปีอ่ะประมาณ 2019 มาคนลากจด3ปีมันประมาณว่าไม่จดทะเบียนอ่ะใส่ป้ายแดงประมาณ3ปีอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ทำให้ปีจดทะเบียนกับปีผลิต เคลื่อนกันไป3ปีนะครับราคามันต่างนะรถที่ว่ามีอายุต่างกัน3ปีนะครับแนะนำให้ดูรุ่นปีคศนะครับเป็นหลักเสมอนะครับโอเคละไว้ก่อนต่อมานะครับ เลขทะเบียนจังหวัดนี้เราอยู่แล้วประเภทนะครับ จากซ้ายไปขวานะจากบนลงล่างนะรอยอลักษณะรถเห็นไหมครับยี่ห้อรถนะครับ แบบก็เหมือนรุ่นนั่นแหละฮะครับประมาณนั้นนะครับสีตรงนี้นะฮะเราก็ดูว่า รถคันนี้สีอะไรเห็นไหมซ้ายสุดนะครับบรรทัดที่ประมาณ4นะครับ รถคันนี้สีอะไรดำแดงเทาอะไรก็ปะว่ากันไปนะครับเวลาจะไปดูรถหรือว่ามีรถเนี่ยก็ต้องดูด้วยตรงนี้บางทีเขาจดทะเบียนมาผิดก็มีนะครับอาจจะพิมพ์ผิดอะไรเงี้ย ต่อมาสาระสำคัญเลยครับเลขตัวรถหรือที่เราเรียกกันว่าเลขตัวถังนั่นแหละนะครับเห็นไหมตรงนี้แหละครับ ประมาณมันจะมีประมาณ10 กว่าตัวอักษรเห็นไหมเลขตัวถังเนี้ยนะครับสำคัญนะครับเวลาซื้อพรบซื้อประกันนะครับหรือจะดูรุ่นรถเนี่ย ประกันกับพรบเนี่ยเขาไม่ได้ยึดตามชื่อผู้ครอบครองนะครับเวลาจะเคลมรถหรือว่าเวลาจะ เรียกอะไรเงี้ยเขาจะยึดตามเลขตัวถังรถเป็นหลักเสมอนะครับว่าคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองนะครับพอนึกออกเนาะนะครับและที่สำคัญที่ผมบอกว่าเลขตัวรถเนี่ยสำคัญยังไงเวลาการดูรถ เลขตัวรถเนี่ยนะครับแต่ละลำดับตัวอักษรเนี่ยจะบ่งบอกว่ารถคันนั้นเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ อันนี้ผมจำได้คร่าวๆนะจำได้ว่าช่วงกลางๆเนี่ยนะครับมันจะบ่งบอกถึงรุ่นเลยนะอย่างเช่นรุ่นนี้4ประตูขับ2หรือขับ4หรือ4ประตูรองท็อปหรือเก๋งท็อปไม่ท็อป เราสามารถดูได้จากเลขตัวถังรถหรือรถใหม่ๆเนี่ยเวลาเราจะเบิกอะไรสู่เนี่ย เขาจะไม่ให้เราบอกรุ่นรถนะครับเขาให้เราบอกเลขตัวถัง เพราะเวลาเราไปคีย์ข้อมูลในเลขตัวถังในคอมปุ๊บเนี่ยนะครับอะไรมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเดินหาเพราะบางอะไรก็ใส่แทนกันไม่ได้ถึงแม้จะเป็นฟอร์ดด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีไม่ตรงกันอะไรประมาณนั้นนะครับไอ้ส่วนไอ้เลข 4หลักท้ายสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นลำดับการผลิตนะครับคันที่เท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนั้นไปนะครับ โอเคอย่าลืมนะเลขตัวรถเนี่ยสำคัญนะครับเวลาไปซื้อรถก็เช็คด้วยครับ ต่อมานะครับอยู่ที่เห็นไหม ก็คือไอ้เลขตัวรถเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแม่งก็อยู่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นกระบะในบ้านเราก็อีซูก็อยู่กลางลำ ด้านล่างด้านคนขับนะครับ โตต้ามาสด้าฟอร์ดก็อยู่นู่นเชสซีด้านล้อขวาด้านหลังซ้ายอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเราจะมาดูตรงนี้แหละบางคนเนี่ยหาไม่เจอนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่ารถรุ่นนี้อยู่ไหนนะครับไอ้เลขอะไรนะเลขตัวถังเนี่ยก็เดินหาไปเถอะแต่ลืมว่าในเล่มเนี่ยมันก็มีบอกเห็นไหมฮะมันก็มีบอกเลยว่าเลขตัวถังรถตัวเนี้ยอยู่ตรงไหนนะครับ ต่อมายี่ห้อเครื่องยนต์นะครับประมาณนั้นโอเคแล้วอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเลขเครื่องยนต์นะครับเห็นไหมเอ่ยเลขเครื่องยนต์นะฮะ ตรงนี้ก็สำคัญนะ ก็ลักษณะเดียวกับ เหมือนตัวถังเลยนะครับมันก็จะบ่งบอกว่าเครื่องตัวนี้รุ่นอะไร เป็นตัวไหนโฉมไหนอะไรประมาณนี้เราสามารถดูได้จากเลขนี้เลยแล้วก็เวลาไปซื้อรถเนี่ยสำคัญมากอย่ามัวแต่ดูเลขตัวถังฮะถ้าเลขเครื่องยนต์ไม่ตรงก็ไม่ถูกต้องอีกนั่นแหละนะครับโอเคต่อมาอยู่ที่เห็นไหมเขาจะบอกเสมอว่าเลขตัวรถเนี่ยอยู่ตรงไหนเลขเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ไหนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเดินหาเลยนะครับแต่เลขเครื่องยนต์เนี่ยจะหายากหน่อยบางทีมัน ใส่นู่นไอ้นี่บังนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมาเชื้อเพลิงนะครับเบนซินดีเซลนะครับ ถ้าเป็นเบนซินมีแก๊สเขาเบนซินแล้วก็ ขีด slash แล้วก็ แก๊สอะไรประมาณใบ LPG NGV ตามแต่เรื่องนะครับ ต่อมาเลขถังแก๊สถ้ามีแก๊สก็จะมีเลขถังในปั๊มด้วย จำนวนกี่สูบก็ว่านไป cc นะครับ สังเกตได้ว่าเวลาจดทะเบียนน่ะ อย่างเช่นรถ 2,000 cc เขาจะจด 1,900 กว่าๆนั่นแหละนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ใครเข้าใจว่าทำไมนะครับ เขาถึงไม่ จดเป็น 2,000 ไปเลยทำไมจะต้องเป็น 1,900 เหลือไว้1 cc หรือ2 cc เสมอนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริง ถ้าท่านใดรู้ก็คอมเมนต์แชร์ความรู้กันหน่อยนะครับ ต่อมาก็ล้อสองยางเนี่ยก็คือเกี่ยวกับ นะครับ แรงม้าแรงอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะ น้ำหนักรถเนี่ยฮะ ถ้าเป็นรถกระบะก็ อย่างเช่นอะไรอะ รถพวกรถกระบะบรรทุกอะรถแคปรถตอนเดียวอะนะครับ น้ำหนักนี่ก็สำคัญเพราะว่าการคิดภาษีคิดตามน้ำหนักใช่ไหมล่ะนะครับ หรือเวลาจะใส่คอกใส่น้ำหนักเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่าเราจะต้องชั่งกิโล แล้วก็ลงบันทึกเล่มใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค ต่อมาก็ที่นั่งนะครับ ดูคร่าวๆอันนี้พอเข้าใจเนาะ ต่อมาครับที่ผมบอกท่อนล่างจะเป็นในส่วนของเจ้าของรถนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ง่ายๆฮะผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ มันจะมี2ท่อนนะ ผู้ถือกรรมสิทธิ์กับผู้ครอบครองนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะ ให้นึกไว้อย่างนี้ฮะ เจ้าของรถที่แท้จริงเนี่ย มันจะอยู่เป็นช่องของผู้ถือกรรมสิทธิ์เสมอนะครับ มันจะมีนะครับ ถ้าเป็นรถที่เช่าซื้อกับไฟแนนซ์เวลาเราได้สำเนาเล่มมาระหว่างที่เราผ่อนอยู่อะ ผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ย นะครับ จะเป็นชื่อของไฟแนนซ์นะครับ ส่วนไอ้ผู้ครอบครองเนี่ยจะเป็นเรา หมายความว่าเจ้าของรถ โดยแท้จริงอ่ะเป็นของไฟแนนซ์อยู่นะครับ จนกว่าเราจะผ่อนหมดแล้วโอนนั่นแหละ จึงได้เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็เป็นรายละเอียดชื่อนามสกุลเรานะครับ หรือคนที่เราจะไปซื้อรถหรืออะไรเงี้ยนะครับ ที่อยู่อะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สัญชาติหลักๆแล้วเป็นข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับ ที่เราเข้าใจอยู่แล้วแหละ โอเค สรุปก็คือหน้า 4 กับหน้า 5 เนี่ยนะครับ แยกเป็น2ท่อน หน้า 4 ข้อมูลรถ หน้า 5 ข้อมูลเจ้าของรถนะครับ ก็ พอพลิกมานะครับ หน้า 6 หน้า 7 มันก็คือ ถ้าเป็นรถใหม่ๆนะฮะที่ยังไม่มีการโอนหรือเปลี่ยนมืออะไรเงี้ย ก็จะเป็นหน้าว่างๆ ไอ้หน้านี้แหละฮะ เวลาเราโอนปุ๊บ ข้อมูลคนใหม่เนี่ยจะย้ายมาอยู่หน้า 6 และหน้า 7 เสมอ ก็เหมือนหน้า 4 และหน้า 5 นั่นแหละ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ 6 กับ 7 8 กับ 9 นะครับ 10 กับ 11 นะครับ 12 กับ 13 14 กับ 15 นะครับ สุดที่ 15 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วสุดที่ 15 ก็จะโอนเปลี่ยนมือก็ได้ประมาณ 5 คนนะครับพ้นจากนั้นแล้วก็จะเป็นเล่มเต็มแล้วก็ขอเล่มใหม่แล้วก็โอนได้อีกอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ทีนี้หน้า 16 กับ 17 เนี่ยแหละฮะ หน้า 16 กับ 17 เนี่ยจะเป็นหน้าของรายการเดินภาษีหมายความว่ารถคันนี้นะครับดูภาพตามนะ เสียภาษีปีล่าสุดเมื่อไหร่นะครับเสียเท่าไหร่ค่าภาษีเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้บันทึกเนี่ยในทะเบียนเนี่ยเป็นใครที่บันทึกให้นะครับมีค่าปรับเท่าไหร่มันจะเป็นรายละเอียดของการเสียภาษีของเรานะครับก็จะมีวันที่นะครับติ๊กไว้เสมอนะครับวันที่เสียแล้วก็วันที่ครบกำหนดชำระนะครับประมาณนี้นะฮะ ส่วนนะครับเราจะดูได้ไหมว่าตรงเนี้ย ภาษีเนี่ยปัจจุบันหรือเปล่าคำตอบเลยมันก็ยังไม่แน่นอนฮะเพราะบางทีอ่ะเขาใช้สำเนาไปต่อเล่มเนี่ยอาจจะอยู่บ้าน หรือเครื่องพิมพ์ของเจ้าที่เนี่ยไม่พิมพ์นะครับในลักษณะของ Drive Thru เนี่ยถ้าช่องรายการหน้า 16 อ่ะถึงเต็มถึงหน้า 17 อ่ะเราเข้าเครื่อง Drive Thru ส่วนใหญ่แล้วเครื่องมันจะไม่พิมพ์นะครับเราต้องไปเข้าอัพข้างในมันพิมพ์แหละแต่มันอาจจะพิมพ์ทับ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 กันอันนี้ต้องดูให้ดีนะบางทีเครื่องเขาก็ไม่ได้พิมพ์แม่นตรงบรรทัดตรงบรรทัดตรงบรรทัดบางทีมันก็ไปทับกันนะครับ ทั้งนี้คือเราสามารถมันจะมีเว็บของขนส่งอ่ะเช็คได้ว่ารถคันนี้ สิ้นสุดการต่อภาษีเนี่ยเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับหรือไปหาเจ้าหน้าที่เขาอัพให้ก็ได้ ลักษณะเหมือนอัพสมุดธนาคารเลยฮะประมาณนั้นโอเคหน้า16กับ17ตอนนี้16 17เต็มแล้วนั่นแหละผมถึงบอกก็ขึ้นเล่มใหม่นะครับประมาณนั้นเล่มนี้ก็คืนไป ไม่ว่ารายการหน้าไหนเต็มนะครับเราสามารถขึ้นเล่มใหม่ได้นะครับเล่มเก่าก็คืนไปนะครับต่อมาหน้านี้สำคัญมากครับหน้า18และหน้า19ยิ่งรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอย่างเช่นรถบิ๊กไบค์เนี่ยหรือรถหรูๆเนี่ยเขาจะดูหน้า18เป็นหลักเลยครับเวลาเคลมประกันอ่ะเพราะว่าคันแม่งต้องแจ้งจอดไงหน้า18เนี่ยพูดง่ายคือมันจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับนะครับการเปลี่ยนแปลงรถการทำธุรกรรมใดๆกับรถการทำอะไรเกี่ยวกับทะเบียนของรถไม่ว่าจะเป็นโอนย้าย ใส่แนบ แจ้งเป็นสีนะครับ แจ้งจอดแจ้งใช้หรือแจ้งไปไหนอะไรยังไงเนี่ยมันจะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆดูนะเวลาซื้อรถหรือมีรถหรืออะไรเนี่ย พยายามดูหน้านี้มันจะบอกไว้ละเอียดมากๆเลยว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ มีหมดนะฮะ แจ้งโลดแจ้งยกสูงมีหมดเลยครับ หน้า18นะครับถึงหน้า20เนี่ย18 19 20เนี่ยเป็นในส่วนของรายละเอียดที่ว่าเราทำอะไรใดๆเกี่ยวกับรถไปบ้างนะครับ ต่อมาหน้า21ก็จะเป็นรายการแจ้งย้ายว่าคันนี้ แจ้งย้ายไปไหนบ้างวันที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ สุดที่22และ23นะครับ ก็จะเป็นเหมือนข้อมูลนะครับที่ต่อจากหน้า1และหน้า2แล้วก็ด้านหลัง ประมาณนี้มีทั้งหมด ถ้าให้ผมนับนะ24หน้านะครับ โอเคอันนี้คือหลักการคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของรถนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่ค่อยทราบนะครับผมก็มาแนะนำความรู้เป็นนะครับวิทยาทานนะฮะส่วนตัวผมก็รู้คร่าวๆโดยประมาณนี้นะครับ โอเควันนี้ฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวว่าจะไปสั่งกาแฟกินสักแก้วหนึ่งนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะไปเยี่ยมชมเพจบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะเอาคลิปพวกนี้ไปลงแหละเพจก็จะมีการโพสต์เกี่ยวกับสาระความรู้นะครับไว้บ้างนะครับเพื่อท่านใดเนี่ยตอนนี้เห็นเพื่อนๆแบบไล่มาติดตามเยอะเหมือนกันนะครับก็เลยเดี๋ยวจะไปเอาความรู้เป็นรูปภาพหรือเป็นอะไรดีๆเนี่ยไปเสนอแล้วก็มีคลิปลงไปบ้างนะครับสงสัยด้านใดก็ทักไปติดต่อปรึกษาหารือกันได้นะครับผมตอบช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตอบได้นะครับผมจะตอบ <coughs> นะครับเกือบทุกคอมเมนต์แหละแต่ว่ามันจะมีถ้าอันไหนไม่ได้ตอบเนี่ยเพื่อนๆอ่านอ่ะต้องเข้าใจนะครับบางทีมันตอบไม่ได้นะครับมันตอบไม่ได้บางทีรู้แหละแต่ตอบไม่ได้หรือบางทีแม่งไม่รู้เลย <laughs> ถ้าไม่รู้เนี่ยผมจะเลือกไม่ตอบและไม่บอก เพราะว่า ถ้าผมยิ่งตอบไปโดยที่ไม่รู้เนี่ยแม่งจะเขวกันได้นะครับแต่บางเรื่องเนี่ยรู้แต่ตอบไม่ได้ก็มีนะครับเพราะมันหลายอย่างนะครับโอเคพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสมัยบุฟเฟ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Now see it now, see now.